ก็สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องณบัตรโทรศัพท์เก่าก็วันนี้ก็จะมีบัตรโทรศัพท์เก่าเป็นของ DTAC เดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านข้างพร้อมราคาให้ บัตรฮัท เป็นบัตรโทรศัพท์เก่าที่ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีใช้แล้ว บัตร DTAC บัตรวันทุคอ แล้วก็บัตรวันทุคอ แล้วก็บัตร DTAC AIS ก็สำหรับบัตรโทรศัพท์ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพด้านข้างพร้อมราคาชัดๆให้ดูเนาะเผื่อเกิดใครที่ชื่นชอบก็วันนี้ก็จะมีมาแบ่งกันเหมือนเคยก็สามารถเก็บสะสมได้เหมือนเดิมเก็บสะสมแล้วค่อยทักมา เอาทีเดียวจ่ายเงินทีเดียวจะได้ส่งทีเดียวไม่แพง โอเคครับก็ขอบคุณมากครับที่รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ